ลิซ่าชนดะค่ะกับคำศัพท์ใหม่นะคะที่กลัวโดนแกล้งค่ะ ก็แหมจีซู Blackpink นะคะ เธอชอบแกล้งน้องอยู่บ่อยๆนะคะ แต้วลิสของเราค่ะ ก็เลยกลัวโดนอำละสิ วันนี้นะคะก็ในรายการค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามร้อยหกสิบห้า วันกับ Blackpink นะคะ ก็มีการเผยให้เห็นโมเมนต์ของสี่สาว Blackpink ค่ะ กับเบื้องหลังการถ่ายทำ เอ็ม วี เพลง Ice Cream นะคะ เรียกว่าสนุกสนานกันมากๆเลยค่ะ ยิ่งในตอนท้ายนะคะ ก็มีการหอบเอา prop นะคะ ตุ๊กตาต่างๆค่ะ กลับบ้านกันอย่างเต็มไม้เต็มมือกันเลยทีเดียวนะ แต่อันที่ฮาสุดๆค่ะ ก็เห็นจะเป็นนะคะ ช่วงตอนที่ลิซ่าเนาะ มีการขับรถนะคะ เฟอร์รารี่ของเธอค่ะ เรียกว่าเธอนั้นเก่งทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแรปก็เก่งนะคะ เต้นก็เก่งร้องก็ดีค่ะ แต่นะคะ ดูท่าทางแล้วเนี่ย เอ่อ กับการขับรถเนี่ยเธอยังไม่คล่องสักเท่าไหร่นะ เพราะว่านะคะใน เอ็ม วี นะคะ ตอนที่มีการฝึกซ้อมขับนะ ก็มีการชนนู่นชนนี่นะคะ เรียกว่าชนดะกันเลยทีเดียวค่ะ หรือว่าจะเป็นอย่างตอนที่ขับ เอ่อ รถโกคาร์ทนะคะ แข่งกันนะ <laughs> ก็ดูก็ไม่ค่อยคล่องนะคะ ก็อันนี้อาจจะไม่ใช่ทางของเธอนะคะ แต่ว่านะคะไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าท่าเธอนะคะ ตอนแอคในการถ่าย เอ็ม วี เนี่ยสวยมากๆเลยนะคะ ยังจำท่าการโยนผ้าแบบนี้ได้ใช่ไหม เรียกว่าเป็นท่าในตำนานนะคะ คือแบบว่าดูคล่องดูโปรค่ะ ไม่เป็นไรนะ ตอนถ่าย เอ็ม วี ก็ใช้ได้นะคะ ส่วนวันนี้นะก็จะมีช่วงโมเมนต์หนึ่งนะที่เห็นนะคะ จีซูค่ะพยายามจะสอนนะคะว่า เอ่อ การทำท่ายกนิ้วแบบนี้ค่ะ ภาษาเกาหลีก็คือคำว่าตาบงนะคะ นั่นก็คือการยกนิ้วค่ะ แต่ดูเหมือนว่าลิซ่า Blackpink นะจะไม่ค่อยมั่นใจนะคะในคำนี้ของ เอ่อ จีซูนะว่าเอ๊ะสอนถูกหรือเปล่าหรือว่าแกล้งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ถึงขั้นกับต้องหันไปหาทีมงานนะคะ เพื่อยืนยันความมั่นใจค่ะ แล้วก็หันไปหาโรเซ่ด้วยนะ ขอความมั่นใจ ซึ่งโรเซ่ก็บอกว่าอ๋อใช่คำนี้คือคือตาบงนี่คือการยกนิ้วแบบว่า เอ่อ ถูกต้องยินดีอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งนะคะ แหมมันก็อย่างว่าแหละ เพราะว่าลิซ่านะเคยโดนจีซูนะอำมาอยู่บ่อยๆนะคะ อย่างอัปเดตล่าสุดในรายการ Blackpink Summer Diary in Seoul นะคะ ซึ่งก็จะมีเกมนะคะให้อ่านปากนะ ซึ่งก็จะมีการ test ก่อนนะว่าเออใส่หูฟังแล้วไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งลิซ่าค่ะก็เลยหันไปหาจีซูนะ บอกว่าให้พี่นะคะช่วยพูดอะไรให้หน่อยนะ ซึ่งจีซูค่ะก็บอกว่าอันยองนะคะ แล้วก็ลิซ่าก็บอกอ๋อไม่ได้ยินแล้วอะไรประมาณเนี้ย เสร็จแล้วค่ะจีซูก็เลยแกล้งนะ บอกว่าเออเยเซอร์อะไรอย่างเงี้ย แกล้งลิซ่านะพูดไปแบบนั้นนะคะ พอลิซ่าได้ยินค่ะลิซ่าก็บอกว่าเอ๊ะพี่พูดว่าหนูเป็นเยเซอร์เหรออะไรอย่างเงี้ย แล้วจีซูค่ะก็บอกว่าเปล่าเปล่าฉันไม่ได้พูดอย่างนั้นนะ ฉันบอกว่าฉันไม่ได้ยินต่างหากอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูความกลัวนะของจีซูค่ะ เธอก็ชอบแกล้งน้องนะ แล้วก็อันเนี้ยแอดจำคำศัพท์ไม่ได้นะ คือมีอยู่คำหนึ่งอ่ะจีซูสอนลิซ่าไป แล้วลิซ่าก็เชื่อว่ามันเป็นคำนั้นมาโดยตลอด แต่สุดท้ายเนี่ย เอ่อมีอยู่ครั้งหนึ่งมาถูกเฉลยว่ามันไม่ได้แปลว่าแบบนั้น ทำให้ลิซ่าเนี่ยก็เลยแบบรู้สึกไม่มั่นใจกลัวว่าพี่ซูนะจะแกล้งอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออถ้าใครจำได้นึกได้นะมาบอกแอดหน่อยนะ คือจำไม่ได้เหมือนกัน แต่จำได้ว่าเออมีการแกล้งกันแบบนี้ทำให้ลิซ่าก็เลยไม่มั่นใจ ซึ่งพอมาเห็นใน รายการในวันนี้แอดก็เลยคิดว่าสงสัยลิซ่าก็คงจะแบบว่ากลัวนะโดนพี่ซูแกล้งอีกอะไรอย่างนั้นหรือเปล่านะคะ ก็เป็นโมเมนต์ค่ะของสาวๆนะที่มาในรายการนะเมื่อช่วงเช้านะสนุกดีค่ะ ดูกันแล้วหรือยังเอ่ยถ้ายังไม่ได้ดูนะกลับไปดูได้นะคะ ก็ถ้าไปไม่ถูกนะเดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ปักหมุดเอาไว้ที่คอมเมนต์แรกแล้วกันค่ะ ก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะของสาวๆค่ะ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะ อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า